สวัสดีค่ะ มื้อนี้อันได้รับของจาก Lazada ค่ะ สั่งของ Lazada มาสั่งราวผ้า เพราะว่าบ่ตั้งแต่ย้ายมาจากจอหอบ่ทันได้มีอันราวซักผ้า แล้วราวตะราวอันแขวนผ้า เวลาเราซักแล้วเราหยังเนาะ อ่าบ่อยากซื้อตู้จ้ะบ่บ่อยากซื้อตู้เพราะว่าตู้มันเกะกะมันหยัง ก็เลยสั่งราวผ้า ราวราวราวผ้าแบบเป็นเหล็กนะ ใจจริงๆแล้วนะอยากได้เหล็กประปาที่แบบว่าเขามีเกลียวแล้วก็ใส่เกลียวเอ่อใส่เกลียวตัวงอตัวหยังเป็นสั้นสองสั้นน่ะมันจั่งค่อยทนเนาะบังเอิญว่าเห็นอยู่ในคลิปเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดเพิ่นใช้งบประมาณเฮ็ดอยู่ห้าร้อยบาทอ่าแต่ว่าห้าร้อยบาทนี่ก็คือเพิ่นได้ชุดหนึ่งเลยก็คือเอ่อได้สองชั้นได้อันนั้นอันเพิ่นไปจักว่าเพิ่นเฮ็ดคลิปมาแต่ไสเพิ่นเฮ็ดคลิปลงเอ่อร้านขายเหล็กร้านนั้นเพิ่นนั่นเฮ็ดเกลียวให้พร้อมอะนะเอ่อเฮ็ดเกลียวเฮ็ดเกลียวต่อท่อนนี่เกลียวละสิบห้าบาทว่าซั่นเพิ่นว่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วเป็นเงินห้าร้อยแต่ว่าบังเอิญว่าเอ่ออยู่ชุมแพเพิ่นร้านขายเหล็กเพิ่นบ่มีหม้องอั่นเฮ็ดเกลียวหม้องหยังซี้ล่ะค่ะอืมก็เลยรู้สึกว่ามันยุ่งยากก็เลยได้ไปเจอไปเห็นอยู่ใน YouTube นี่เขาเฮ็ดอันนี้ขายนี่เอ่อเอาเหล็กมาตัดเป็นท่อนแล้วก็ใช้ระบบเชื่อมเอาหั้นนะนะคะเออก็เลยสั่งมาลองเบิ่งอันนี้ราคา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 เฉพาะราคาของนี่สามร้อยห้าสิบห้าบาทรวมค่าส่งค่าหยังแล้วก็สี่ร้อยสิบเก้าบาทมาลองดูกันจ้ะพี่น้องว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะว่ามันสิเข้าท่าคือจั่งที่เราคิดไว้บ่ไปถามอีกหม้องหนึ่งเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดขายที่เป็นเหล็กอ่อนที่เป็นอ่าเหล็กประปาแล้วก็เป็นเกลียวแล้วก็ใส่ข้องอข้อหยังของท่อประปาน่ะถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าสองพันเก้าพี่น้องเลยบ่กล้าสั่งอื้อมีดอยู่ไสล่ะบัดนี้ยายโอ้หยิบมีดให้แหน่ไปบ่ได้มีในกะละมังเรานั่นนะกะละมังถ้วยใช้ผู้เฒ่าออกกำลังกายเนาะ <laughs> แต่ว่าจากที่สัมผัสดูนี่เหล็กแข็งแรงดีจ้ะที่เป็นห่วงก็คือเป็นห่วงไอ้นี่นะเป็นห่วงเอ่อตรงที่เขาออกว่ามันสิออกแล้วมันสิเป็นจั่งใดมาเบิ่งนำกันเลยพี่น้อง เขาเจ้ากะอัน เขาเจ้าก็เฮ็ดสีมาอย่างดีเลยจ้ะบ่แม่นเอาอัน บ่แม่นเอาอันนั่น อันบ่แม่นเอาเหล็กประปาที่เป็นสีอัน standard มันมานี่เนาะ เขาเจ้าก็บอกว่ามันสิเป็นสองชั้น แล้วก็อ่า ขยับขึ้นลงได้พะนะ แต่ว่าเท่าที่เหลียวเบิ่งมันคือบ่ได้ขยับขึ้นลง อ๋อ ขยับขึ้นลงได้อีหลีเพิ่นออกเป็นสามเพิ่นออกเป็นสามระดับไว้จ้ะ ระดับหนึ่งก็คือระดับบนสุด ส่วนอีกระดับหนึ่งก็คือระดับกลาง อีกระดับหนึ่งก็คือระดับล่างสุดพี่ ดูสิ จะถูกใจหรือเปล่า คืออันเวลไส้ ที่อยู่จอหอน่ะอยู่ร้านเก่าอยู่ร้านหม่องที่แววไปเช่าเพิ่นน่ะเจ้าของบ้านเพิ่นเฮ็ดไว้แม่จ้ะเพิ่นอัน อันเอาท่อแป๊บมาแล้วมันก็สิมีอัน ของอสามทางอีหยังสินะ บัดนี้ได้ใช้แล้วรู้สึกดีไหมใช้ทนทน ทนก็ไปเป็นตู้เสื้อผ้าน่ะ ก็เลยคิดอยากได้แบบนี้นี่ โอ้ย อันอันสร้างคือสร้างอันนี่ผ่าเขามาเฮ้ย ราวเหล็ก อืม เอามาอีกละ ขันยากปั๊บกับมาโลด
ยากก็อดเอาตัวมีผู้มาเฮ็ดให้เนาะ เอาเงินมาส่งเนาะ
โอ้ยขันยากปั๊บกับมอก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 มาโลดละนี่นะ
เขา
ประกอบราวตากผ้า
เอาค่ะ
แม่นดีดีเวอร์เวอร์ เวอร์เวอร์เลยอ่ะ นี่
เป็นตัวมาทางคนเอาลูกเนาะ
แต่บ่เข้าใจตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ฝากถึงร้านค้าเพิ่นเนี่ยเด้อจ้ะเด้อนี่ อันนี้สิเฮ็ดมาไว้เฮ็ดหยังคือจังบ่เฮ็ดเขียงมันจังสิได้ตั้งอยู่ บ่เข้าใจความคิดเพิ่นเนาะ
นี่หยัง สัตว์
บ่แม่นอันตีนมันนี่แม่ตีนมันนี่แม่เพิ่นน่าสิเฮ็ดเขียงให้มันเป็นกากบาทกัน เฮ็ดไปทางเดียวกันจังซี่พะนะพะนะ อยู่คือเก่าล่ะ นั่น อันนี้ตัวค้านมัน
จะเฝ้าเอาให้ที่ล่ะให้หลานสักวัน
เอาเดี๋ยวเฮ็ดคลิปอยู่แน่แม่ยาย เข้าใจคำว่าทำคลิปไหมคะ อืมเหล็กคงทนใส่ได้เหล็กแข็งแรงดีจ้ะนี่ เหล็กแน่นหนาดีมาก นี่
ว่าอ้าว
ปั๊บแฟบ เอามันคือใส่บ่ได้ล่ะจ้า นั่น นั่น จริงๆเนี่ยพี่อยากได้แบบว่า มันสิเป็นคอของอน่ะเนาะ ของออันนี้มองนี่ก็สิเป็นอันสามทางคือคือจังทอประปา พี วี ซี น่ะ แล้วมันสิเป็นเกลียวเป็นเกลียวเฮ็ดอันนั้นน่ะทน เอาละนี่ก็ใส่ได้อยู่ลูกจ้ะพี่น้องจ๋า
เอามาตากอย่างเงี้ย
ตากผ้าเอาบ่แม่นตากผ้าเอามาแขวนผ้า
แทนเสื้อผ้า
แขวนเสื้อผ้าแขวนตู้ ตู้มันใหญ่ อันอยู่อยู่ผุ่นอยู่อันอยู่อันจอหอผุ่นเขาสิเอาเหล็กคือว่านี่ล่ะยาวเลยเป็นท่อ พี วี ซี เลยแข็งแรงมากใส่ทนทน แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าใส่ได้อยู่นี่นะ บัดนี้แยกกับเสื้อผ้าเสื้อผ้ามาห้อยใส่ไม้แล้วก็ห้อยข้างล่างก็สิเป็นกางเกง เป็นไดจ้ะพี่น้องประกอบสำเร็จแล้ว อันนี้น่าสิประมาณเมตร เมตรน้อยๆน่าสิเมตรประมาณเมตรน้อยๆจ้ะนี่ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะพี่น้องเนาะในราคารวมส่ง สี่ร้อยสิบเก้า บาท เอาพอได้ใส่ซัวเขาไปก่อนตอนแรกว่าสิสั่งมาสองอัน แต่ว่าคุณยายบอกว่าให้สั่งมาเบิ่งคุณภาพมันก่อน ว่าอีหยังจังใดแต่นี่ก็ถือว่า คงสิใช้ได้นานนะคะ คงสิหลายปี คันเว้นแต่ว่าเขาสิบ่แขวนอันหนักเกินไปจนที่ตัวออกมานี่สิมีปัญหา โอเคนะคะคลิปคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณด้วยค่ะเด้อที่มาให้การติดตามขอบคุณที่มาให้การสนับสนุน เยี่ยม